ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุดรธานี รวมกันประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่วัดศรีคุณเมือง เขตเทศบาลนครอุดรธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พุทธศาสนิกชนชาวอุดรธานีได้เข้าวัดทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันสำคัญสากลของโลก โดยพุทธศาสนิกชนต่างพากันประกอบอาหารข้าวหวาน ข้าวสารอาหารแห้ง ดอกไม้ธูปเทียน มารวมในพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์ภายในวัดเป็นจำนวนหลายสำหรับวันวิสาขบูชาเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกัน คือในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก เพื่อน้อมรำลึกถึงพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีต่อมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ อีกทั้งยังเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ทั้งสามประการ ที่มาบังเกิดในวันเดียวกัน และนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ อีกทั้งองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญของโลกอีกนำ แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน